เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เชื่อเหลือเกินนะคะว่าหนึ่งในทีมค่ะที่เพื่อนๆแฟนบาสจะอยากจะรับชมมากๆ นั่นก็คือ Denver Nuggets นะคะ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมี MVP 2 สมัยอย่าง Nikola Jokic ค่ะ และก็กำลังจะได้ผู้เล่นตัวหลักนะคะ กลับมาถึง 2 คนเลยค่ะ นั่นก็คือ jamal murray นะคะ แล้วก็ Michael พอร์เตอร์จูเนียร์ในช่วงปิดฤดูกาลค่ะ เขาได้ปรับทัพเสริมทีมนะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าการทำงานของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างจะไหวไหมค่ะในฝั่งตะวันตกอันโหดร้ายเหลือเกินในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ เรามุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นเกมใน community ด้วยนะคะสำหรับ Station 85K subscriber ค่ะ เรามาดูการทำงานของทีมพวกเขาก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่ผู้เล่นที่ได้เข้ามาใหม่ค่ะ พวกเขาได้บรูซบราวน์นะคะ สัญญา 2 ปี 13.2 ล้านเหรียญค่ะ ต่อสัญญาขั้นต่ำกับเดวอนรีดนะคะ ที่ 2 ปี 3.9 ล้านเหรียญ เซ็นสัญญาขั้นต่ำค่ะ 1 ปี 2.9 ล้านเหรียญนะคะ กับเดอังเดรจอร์แดนค่ะ แล้วก็เทรดเอาตัว KCP นะคะ เคนเทวิส คาเวลโพปค่ะ กับอิสมิธนะคะ จากวอชิงตันวอร์เซอร์ค่ะ draft อันดับที่ 21 ค่ะ ได้คริสเตียนบราวน์นะคะ shooting guard จากแคนซัสค่ะ draft อันดับที่ 30 นะคะ ได้ wing player อย่างเพย์ตันวัตสันค่ะ draft รอบ 2 ค่ะ อันดับที่ 46 นะคะ เซนเตอร์จากฝรั่งเศสค่ะ อิสมาเอล คามาคาเทค่ะสำหรับผู้เล่นที่เสียไปค่ะ นั่นก็คือมอนเทมอริสค่ะวิลบาร์ตันไปวอชิงตันวอร์เซอร์จ michael กรีนค่ะ ไป OKC Thunder แล้วก็บรินฟอร์บนะคะ ไป T-Wolf ค่ะ งานของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะมิเน่ดูแล้วเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะคะ
จริงๆ แล้วว่าพูดถึง Denver Nuggets เนี่ยนะครับงานหลักๆ ที่พวกเขาโฟกัสมากที่สุดในช่วงปิดฤดูกาลนี้นั่นคือการต่อสัญญา Supermax Contract นะครับเก็บ Nikola Jokic MVP 2 สมัยกับทีมต่อไปยาวๆเลยครับและก็เป็นสิ่งที่ทางทีมเนี่ยทำได้อย่างสบายๆเลยนะครับการมอบสัญญาระดับ 5 ปี 270 ล้านเหรียญเป็นมูลค่าสัญญาที่มากที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ในเวลานี้ใครบ้างล่ะครับจะไม่เซ็นตัวของ Nikola Jokic พอได้รับข้อเสนอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เซ็นแบบไม่ต้องคิดเลยละครับแล้วก็ถือว่าทางทีมเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับการเล่นของ Nikola Jokic เนี่ยเสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อย อายุของเขาเวลาของเขายังมีเวลาอยู่กับทีมครับเป็นแกนหลักให้กับทีมได้แบบสบายๆเลย งานเบื้องต้นของพวกเขาเนี่ยสำเร็จแบบง่ายๆเลยนะครับและเรื่องต่อไปนะครับงานของ Denver Nuggets ในช่วงปิดฤดูกาลที่พวกเขาใส่ใจมากที่สุดรองลงมานั่นคือสภาพร่างกายการกลับมาจากการบาดเจ็บของ jamal murray ครับที่ตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกนะครับกลับมาแล้วเนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไงจะต้องเฝ้าระวังการบาดเจ็บจำนวนนาทีในการลงสนามจะเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ทางทีม Denver Nuggets เขาต้องให้ความสนใจม มากๆเลย ไม่ต่างกับ Michael พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับที่แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้สภาพร่างกายของตัวเขาเนี่ยคือ 100% แต่เขากลับมาจากการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บหลังนะครับครั้งที่ 3 ในชีวิตการเล่นบาสของตัวเขาเอง และถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเบื้องต้นทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็น nikola jokic jamal murray หรือจะเป็น mpj ก็ตาม ไม่มีการบาดเจ็บหนักใดๆรบกวนอีกเนี่ยนะครับถ้าเกิดแอดมินจะบอกว่าทีม Denver Nuggets เนี่ยถือว่าเป็นทีมม้ามืดในการลุ้นแชมป์เชื่อว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนก็คิดเหมือนกันครับและยิ่งเห็นการเดินงานของฝ่ายบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาเอา free agent คนใหม่ๆเข้ามาร่วมทีม มีการเทรดเกิดขึ้นมีการ draft ตัวผู้เล่นเรียกว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆของ Denver Nuggets เนี่ยก็น่าจะแฮปปี้เช่นเดียวกันครับ
พอพูดแบบนี้นะคะตูนอยากให้แอดมินเอเนี่ยพูดถึงการมาของอย่างบรูซบราวน์ค่ะ KCP นะคะหรือว่าจะเป็นอิสมิธค่ะการเดอังเดรจอร์แดนเนี่ยแอดมินเอเนี่ยคิดว่าการทำงานของผู้บริหารเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับพอแอดมินตูนพูดแบบนี้เนี่ยนะครับอยากให้เพื่อนๆดู roster ตอนนี้นะครับของ Denver Nuggets ไปพร้อมๆกันเลย พอเห็นปุ๊บเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่างานของฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยต้องให้เกรด A เลย ขอพูดถึงการได้มาของ KCP Kentavious Caldwell-Pope นะครับกับ Ish Smith กันก่อนเลย แม้ว่าการได้มาของทั้งสองคนนะครับจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยต้องเสียมอนเต้มอริสกับวิลบาร์ตันไป เสียดายทั้งคู่เหมือนกันนะครับแต่ช่วยไม่ได้ เพราะว่า KCP นี่แหละคือนักกีฬาที่ทั้งทีม Denver Nuggets เขามองแล้วครับว่าการกลับมาของ jamal murray การกลับมาของ Michael พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยนักกีฬาอย่าง KCP เนี่ยแหละคือคนที่ทางทีมต้องการมากที่สุด เขาสามารถเล่นเกมรับวงนอกที่ดีมากๆนะครับเราเห็นแล้วนะครับในสมัยที่เขาอยู่กับ LA Lakers ตัวของ KCP เนี่ยวิ่งทั่วสนามเลยนะครับพยายามเล่นเกมรับตั้งใจเล่นเกมรับพยายามยิง 3 คะแนนเท่าที่จะทำได้ และด้วยประสบการณ์ที่เขาคว้าแชมป์กับ LA Lakers เชื่อเหลือเกินว่าจะมีค่าให้กับ Denver Nuggets มากๆเลยล่ะครับและเมื่อ Denver Nuggets นะครับได้ KCP เข้ามาแบบนี้เนี่ยจังหวะที่ Michael Porter Jr. รวมไปถึง Jamal Murray เนี่ยจะต้องเล่นเกมรับเนี่ยก็ผ่อนลงนะครับให้ KCP เป็นตัวหลักในการประกบคู่แข่งทีมตรงข้ามตัวเทพๆทั้งหลายเลยครับพยายามบีบให้ทีมตรงข้ามเนี่ยมีการ turnover และอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าการยิง 3 คะแนนของตัว KCP นี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้ตัวของ KCP เนี่ยเขามีค่าเหลือเกิน โดยค่าเฉลี่ยในการยิง 3 คะแนนนะครับอยู่ที่ระดับ 38-39%และในฤดูกาลที่จบไปที่เขาอยู่กับ Washington Wizards เนี่ยถ้าเกิดเป็นการยิง 3 คะแนนลักษณะ catch and shoot นะครับเรียกว่าจับแล้วก็ยิงเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 42% เลยนะครับถือว่าสูงมากๆ และเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดมี KCP คอยยิง 3 คะแนนวงนอกเนี่ยไม่ใช่แค่ Jamal Murray ไม่ใช่แค่ Michael Porter Jr. นะครับและทีมของพวกเขาเนี่ยมี Nikola Jokic นะครับเซนเตอร์ระดับ MVP 2 สมัย ที่ส่วนตัวมองว่าเป็นเซนเตอร์ที่จ่ายดีที่สุดเท่าที่เคยมี NBA มาแล้วเนี่ยนะครับสามารถมีทางเลือกเพียบเลยครับเดี๋ยวก็ส่งไปให้ Jamal Murray บ้างเดี๋ยวก็ดีดส่งไปให้ Michael Porter Jr. แล้วก็มี KCP แบบนี้เรียกว่ายิง 3 คะแนนเนี่ยดีกว่าวิลบาร์ตันด้วยซ้ำไป การเล่นเกมรับวงนอกของพวกเขาจะแน่นขึ้นเยอะเลยแหละครับและที่สำคัญครับเขาจะทำให้ตัวของ Jamal Murray ตัวของ Michael Porter Jr. ที่เด่นในการเล่นเกมบุกมากกว่าเล่นเกมรับเนี่ยนะครับสามารถโฟกัสในการเล่นเกมบุกของตัวเขาเองได้เลย นี่คือการเตรียมตัวการกลับมาจากการบาดเจ็บให้กับ Jamal Murray แล้วก็ Michael Porter Jr. ได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับในส่วนของอิสมิธนะครับถือว่าเป็นการสำรองที่ดีในระดับหนึ่งนะครับแม้ว่าส่วนตัวแอดมินจะมองว่าเขาเป็นรองมอนเต้มอริสณเวลานี้ก็ตาม แต่ตัวของอิสมิธเนี่ยก็สามารถถือบอลนะครับเรียกจังหวะการทำแต้มให้กับเพื่อนได้ ตัวของเขาสามารถเสริมในการทำแต้มได้บ้างพอสมควร และก็ยังคงมีประสบการณ์มากพอนะครับในการเล่นลงมาสนามเนี่ยทดแทนได้ 10 15 20 นาทีเนี่ยถือว่าโอเคครับสำหรับอิสมิธและส่วนหนึ่งที่แอดมินคิดว่าทาง Denver Nuggets เนี่ยตัดสินใจยอมเสียมอนเทมอริสไปแต่ได้ KCP มา เพราะว่าทีมของพวกเขามองเห็นนะครับว่าการพัฒนาของโบนไฮแลนด์ประกอบกับการที่ได้ jamal murray กลับมาลงสนามทำการแข่งขันสักทีเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการเสียมอนเทมอริสไปและได้ KCP มาเนี่ยอาจจะดีกับทางทีมก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าการมาของ KCP กับอิสมิธในครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ค่อยลงตัวกับทางทีม Denver Nuggets ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาปีสุดท้ายของตัวเขาทั้ง2คนนะครับทางทีมอาจจะมองหาการเทรดก่อนช่วงกลางฤดูกาลก่อนเส้นตายการเทรดก็เป็นไปได้หรือจะเล่นจนจบฤดูกาลแล้วก็แยกย้ายกันไปครับนี่คือสิ่งที่ทางทีม Denver Nuggets เนี่ยเขาอาจจะพิจารณาได้แต่คนที่น่าสนใจที่สุดนะครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้และก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆเลยของ Denver Nuggets นั่นคือการเอาตัวบรูซบราวน์เข้ามาร่วมทีมเนี่ยแหละครับย้อนกลับไปในสมัยที่อยู่กับบรุกลินเนสเนี่ยเพื่อนร่วมทีมทุกคนของบรุกลินเนสต่างๆก็ชื่นชมการเล่นของบรูซบราวน์นะครับการพัฒนาต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสตีฟเนชและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบรกกริฟฟินเนี่ยแหละตัวของเบรกกริฟฟินเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าบรูซบราวน์เนี่ยเหมือนเป็นมีดสารพัดประโยชน์เลยครับสามารถทำได้หลายต่อหลายอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการ rebound นะครับการเล่นเกมสวนกลับการช่วยการเล่นเกมรับตันกับผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่าการยิง3คะแนนมุมข้างเรียกว่าบรูซบราวน์เนี่ยทำได้อย่างดีมากๆเลยการพัฒนาของตัวเขาเนี่ยจากนักกีฬาที่เกือบจะหลุด rotation ของสตีฟเนชนะครับกลายเป็นตัวหลักเลยนะครับในช่วงท้ายฤดูกาลเข้าสู่เพลย์ออฟนี่คือสิ่งที่ตัวของบรูซบราวน์เขาพยายามพัฒนาตัวเองและแอดมินก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของบรูซบราวน์เนี่ยน่าจะมีผลงานที่ดีเลยแหละครับเพราะว่าการได้เล่นร่วมกับ nikola jokic เนี่ยแหละครับอย่างที่บอกว่าเขาคือเซนเตอร์ที่จ่ายดีที่สุดเท่าที่เคยมี NBA มาแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าบรูซบราวน์ตัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยตัวของ nikola jokic สามารถจ่ายให้ได้เลยนะครับและทุกคนก็ทราบกันดีว่าทีเด็ดของบรูซบราวน์เนี่ยก็คือการตัดเข้ามาแล้วก็ floater ลอยข้ามมือไปนี่คือสิ่งที่ตัวเขาทำแต้มได้ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าไปอยู่มุมข้างยิง3คะแนนลอยยิง3คะแนนจะเห็นได้เลยครับว่า nikola jokic เนี่ยมีทางเลือกเพียบเลยนะครับงานของเขาจะง่ายขึ้นเยอะเลยจะดีดไปให้บรูซบราวน์ดีดไปให้ jamal murray ดีดไปให้ michael พอร์เตอร์จูเนียร์รวมไปถึงตัวของ KCP อีกอย่าลืมนะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ย Denver Nuggets ไม่ว่าจะวงในวงนอกตอนนี้ครบเครื่องมากๆเลยอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากให้เพื่อนๆจับตามองไปพร้อมๆกันนั่นคือการเล่นของบรูซบราวน์กับ Denver Nuggets ในจังหวะที่เรียกว่า Pick and Roll กับ nikola jokic เนี่ยนะครับน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกมิติหนึ่งในการเล่นของบรูซบราวน์ร่วมกับ nikola jokic เนี่ยแหละครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่สร้างความประหลาดใจให้กับส่วนตัวของแอดมินและก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะแฟนๆของ Denver Nuggets เองเนี่ยก็อาจจะประหลาดใจเช่นเดียวกันว่าทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจเซ็นสัญญาเอาตัวดีอังเดรจอร์แดนเข้ามาร่วมทีมนะครับเพราะว่าผลงานของดีอังเดรจอร์แดนตอนนี้เนี่ยมีแต่ดิ่งลงดิ่งลงมากๆเลยนะครับย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหตัวของดีอังเดรจอร์แดนเนี่ยเป็นระดับ All Star ระดับ All NBA เลยนะครับมันจะเป็นการปิดแต้มรอบๆปากห่วงการเล่นเกมบล็อกการ rebound ทุกอย่างของดีอังเดรจอร์แดนเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยแต่ไม่ใช่ในช่วง 3-4 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเราเห็นตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับบรุกลินเนสเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยโอเคนะครับย้ายไปอยู่กับ LA Lakers ก็ยิ่งแล้วใหญ่พอย้ายมาอยู่กับ Philadelphia 76ers อยู่กับโค้ชเก่าของตัวเขานะครับอย่าง Doc Rivers เราก็คิดว่าน่าจะมีอะไร ดีๆของตัวดีอังเดรจอร์แดนกลับมาให้พวกเราเห็นกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีครับ จึงเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 15 ของตัวเขา ก็ยังไม่น่าจะมีผลงานที่ดีกลับมาได้เลยล่ะครับ ขอแค่สภาพร่างกายนะครับลงมาทดแทนการเล่นของ nikola jokic ได้สัก 10-15 นาทีเนี่ยก็เป็นบุญมากๆเลยนะครับ ถึงบอกเพื่อนๆว่าดีลนี้เนี่ยเป็นดีลที่น่าประหลาดใจมากๆเลย แม้ว่าจะเซ็นสัญญาเข้ามาในส่วนของสัญญาขั้นต่ำก็ตาม แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสัญญาขั้นต่ำเนี่ยนะครับยังมีเซนเตอร์ที่อยู่ในตลาด free agent นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดไวท์ฮาวเวิร์ดเดมาคัสคาซินฮัสซานไวไซด์แบบนี้เนี่ยสามคนนี้เนี่ยถือว่าสภาพร่างกายการเล่นต่างๆ ของตัวเขาเนี่ยก็น่าจะดีกว่าเดียงเดรจอร์แดนณเวลานี้ด้วยซ้ำไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับจนถึงเวลานี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าฝ่ายบริหารของ Denver Nuggets เนี่ยก็เดินหน้าทำงานเบื้องต้นของพวกเขาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ
จริงๆ แล้วเนี่ยค่ะพวกเขาก็มีการจัดการเสริมทีมแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีนะคะ
จริงครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำแหน่งเซนเตอร์ค่ะ หรือว่าตำแหน่งปีกเพื่อรอการกลับมาของผู้เล่นตัวหลักของทีมอย่าง jamal murray แล้วก็ Michael พอร์เตอร์จูเนียร์แล้วใน step ต่อไปล่ะคะมินเน่คิดว่าเขาควรจะเดินหมากยังไงต่อไปดีคะ
หากถามแอดมินเนี่ยนะครับว่าทีม Denver Nuggets เนี่ยควรจะเดินหมากไหนต่อ ตอนนี้ส่วนตัวอยากจะให้พวกเขาเนี่ยเซ็นสัญญาเก็บตัวออสตินริเวอร์ไว้กับทีมต่อไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับแม้ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทีม Denver Nuggets เนี่ยจะค่อนข้างอัดแน่นนะครับในส่วนของตำแหน่ง backcourt ก็ตาม แต่ย้อนกลับไปเราเห็นผลงานความตั้งใจนะครับในการต่อสู้ของออสตินริเวอร์โดยเฉพาะซีรีส์ที่เจอกับ Golden State Warrior เขาเป็นคนคอยกระตุ้นทีมเลยนะครับคอยวิ่งไล่กวดใส่สเตฟเฟนเคอรีแม้ว่าจะไม่สามารถต่อกรกับสเตฟเฟนเคอรีได้เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่พยายามจะทำให้ตัวของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเล่นยากมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วล่ะครับคอยกระตุ้นทุกคนในทีมเลยนะครับไม่ยอมให้ Golden State Warrior เนี่ยชนะพวกเขาไปได้ง่ายๆเลย ดังนั้นในตลาด free agent ในเวลานี้เนี่ยก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามูลค่าของออสตินริเวอร์เนี่ยก็น่าจะอยู่ในสัญญาขั้นต่ำเช่นเดียวกัน ในเมื่อเป็นส่วนของสัญญาขั้นต่ำทำไมทางทีม Denver Nuggets ไม่ลองเก็บตัวเขาไว้ล่ะครับแม้ว่าจะมาเป็นในส่วนของสำรองคนที่ 3 ในส่วนของตำแหน่ง point guard ตำแหน่ง shooting guard ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าให้ตัวของเขาเนี่ยลงมาในเวลาจำกัดนะครับสัก 10-15 นาทีอะไรแบบนี้เนี่ยให้งานหลักๆเลยตามคนนั้นวันนี้ตามคนนี้นะเชื่อเหลือเกินนะครับว่าออสตินริเวอร์เนี่ยเขาก็ทำได้นะครับและเขาก็เต็มที่มุ่งมั่นมากๆเลย ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับตัวของออสตินริเวอร์กับฟาคูคัมพาโซครับทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็น free agent และถ้าเกิดสมมุติว่าทั้งทีมเนี่ยจะต้องเลือกเก็บไว้สักคนหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินถ้าเกิดเป็นฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยก็ขอเลือกออสตินริเวอร์ก่อนฟากูคัมพาโซครับเพราะว่าตัวของออสตินริเวอร์เนี่ยนะครับนอกจากเขาจะตั้งใจในการเล่นเกมรับแล้วนะครับการทำแต้มของตัวเขาการยิง 3 คะแนนการลุยเข้าไปทำแต้มเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีกว่าฟากูคัมพาโซเยอะเลยครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Denver Nuggets เขาจะเลือกเก็บออสตินริเวอร์ไว้หรือเปล่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แฟนๆของ Denver Nuggets ก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน
เหล่านี้ค่ะคืองานของ Denver Nuggets จนถึงตอนนี้เห็นแล้วเนี่ยนะคะโค้ชอย่าง Michael malone ค่ะมีอาวุธเนี่ยพร้อมใช้งานเพียบเลยนะคะและในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะจะพร้อมแค่ไหน MVP 2 สมัยอย่าง Nikola Jokic เนี่ยได้กำลังเสริมกลับมาพร้อมครบถ้วนแบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ Denver Nuggets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะไปไกลได้แค่ไหนน่ากลัวขนาดไหนคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกค่ะ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ